เอ็กซเรย์สีกากีกับประดู่แดงวันนี้ชวนคุยชวนคิดกับประเด็นรั้วสามพรานที่ควรเป็นต้นแบบกลับกลายเป็นจุดฉาวที่สั่นคลอนองค์กรตำรวจ โรงเรียนนายร้อยตำรวจกำลังเผชิญวิกฤตร้ายแรงจากสองกรณีใหญ่ที่สะเทือนทั้งระบบการศึกษาและศรัทธาจากประชาชน กรณีแรกคือการรับอาจารย์พิเศษที่ขาดคุณสมบัติตามเกณฑ์ผ่านกระบวนการแต่งตั้งที่ไม่โปร่งใสโดยการสอดชื่อเข้ามาอย่างพลการนำไปสู่การตั้งคณะกรรมการสอบสวนและสั่งถอดถอนพร้อมกับตรวจสอบเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง กรณีที่สองยิ่งหนักหนาสาหัสเมื่อพบการล่วงละเมิดทางเพศในหมู่นักเรียนโดยรุ่นพี่และอาจารย์ในสถาบัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซ้ำซากแต่นักเรียนไม่กล้าร้องเรียนเพราะกลัวการลงโทษก่อให้เกิดความกังวลต่อผู้ปกครองและผลกระทบต่อสภาพจิตใจของผู้เสียหายอย่างรุนแรง พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องเร่งมือแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังทั้งปฏิรูประบบรับบุคลากรปรับปรุงมาตรฐานการศึกษาและยกระดับการบริหารให้โปร่งใสเพื่อฟื้นฟูศรัทธาที่สังคมไทยเคยมีต่อสถาบันสำคัญนี้ คำถามคือเมื่อรั้วที่ควรสร้างต้นแบบกลับเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาแล้วความยุติธรรมที่เราหวังจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ ทุกท่านสามารถอ่านบทวิเคราะห์ฉบับเต็มได้ในคอลัมน์ เอ็กซเรย์สีกากีโดยประดู่แดงที่ ThaiTabloid ดอท คอม